คือจริง ๆ แล้วตอนแรกตอนเด็กๆนะครับ คือผมไม่ได้เตะบอลมาก่อน คือผมเล่นกีฬาอย่างอื่นอย่างเช่นแบบเทนนิสอะไรเงี้ยเล่นมาก่อน แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือ โรงเรียนผมไม่ได้ส่ง ก็เลยต้องหากีฬาเล่นเพราะเราก็อยากลองมีโอกาสไปแข่งกับทีมโรงเรียนอื่นบ้าง
อ่า
ก็เลยแบบเห็นเพื่อนๆเขาไปลงฟุตบอลกัน
อ่า
แล้วเราก็เลยลองไปคัดดู
แล้วเป็นไง
แล้วตอนแรกเราไม่ได้มีพื้นฐานเลยอาศัยลูกขยันลูกวิ่งเฉยๆแล้วก็เอ้ยผ่านได้ไง คัดตัวผ่านได้ไงอะไรเขาเห็นเราเต็มที่ แล้วก็ไปซ้อมไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มเตะฟุตบอลมาตั้งแต่ตอนนั้นน่าจะเป็นป.5 ป.6 อะฮะใช่แล้วก็เลยชอบฟุตบอลมา แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทิ้งกีฬาอื่นเราก็เล่นไปด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมชอบกีฬานะการเล่นกีฬาแบบทุกอย่างมันมีกฎกติกาที่มันทำให้เราสนุกอะแล้วเราก็อยากชนะอยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฟุตบอลน่ะมันเล่นเป็นทีมผมก็เลยรู้สึกว่ามันสนุกไปกับเพื่อนด้วยเวลาเรายิงเข้าเราก็ดีใจมีคนดีใจไปด้วย แล้วก็มันเหมือนเป็นชนะก็ชนะเป็นทีมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าช่วงนี้ก็เลยเตะบอลกันบ่อยมากครับ
เอาช่วงนี้คือเล่นบอลกลับมาเล่นบอลอีกครั้งเหรอวะ
โหเตะบ่อยมากเมื่อวานก็ไปแข่งของทีม แบบเป็นลีกที่เขาจัดขึ้นเป็นแบบแฟนคลับของทีมฟุตบอลต่างๆนะอย่างเงี้ยอาร์เซนอลเชลซี แมนซิตี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็
เต็มสิบเต็มสิบให้เท่าไหร่ฝีมือเรา
เต็ม10แล้วครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับพี่รีซอร์ผมก็ได้ประมาณสัก 0.7
อ่า เอ้ย เราเล่นตำแหน่งไหนเล่นฟุตบอล
ผมเล่นตัวรุกครับหน้ากับปีก
อ่ากองหน้าอ่า
ใช่ครับ
อย่างเมื่อกี้พี่รีซอร์เขาบอกว่าจะชวนเข้าทีมด้วย Monday Night สนใจไหมคะ
กระพูดเล่นหรือเปล่า แต่ผมคิดจริงแล้วนะ
อ่าไปจริงไหม
ไม่ ก็คือถามเขาว่าส่วนใหญ่เขาไปเตะที่ไหนก็คือแบบว่าเป็นทีม Monday Night ก็น่าจะแบบว่ามีชาวแก๊งของเขาแต่ว่าก็เคยเกือบจะเจอกันในลีกที่ผมแข่งอยู่ครับก็ทีมก็เกือบจะได้มาเจอกันแต่ว่าตอนนั้นผมติดงานก็เลยเลิกไม่ทันไงก็เลยไม่ได้ไปเตะด้วย
เป็นตำแหน่งกองหน้าพอได้ทำประตูได้ความรู้สึกเราเป็นไง
ก็ดีใจคือผมชอบทำประตูอยู่แล้วแล้วได้เล่นตำแหน่งนี้ ก็นั่นแหละก็รู้สึกดีใจแล้วก็มันเหมือนพาทีมให้เราแบบได้เปรียบด้วยมันก็เลยรู้สึกว่ายิงเข้าแล้วก็สนุกดีฮะ
เรียกว่าถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงในวันนี้ก็อาจจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลไหม
นี่ก็อาจเป็นนักฟุตบอล
อาจจะไม่ได้เป็นด้วยค่ะ <laughs> คือผมรู้สึกว่า เราถ้าเกิด มันรักอย่างเดียวมันไม่ได้ คืออย่างกีฬาเนี่ยเรารักอย่างเดียวมันไม่พอเราต้องยอมฝืนทำในสิ่งที่เราไม่รักด้วยครับก็อย่างเช่นแบบมันอาจจะมี part การฝึกที่เราไม่ได้ชอบเลยแต่ว่าเราต้องทำเพื่อให้สิ่งที่เรารักมันไปต่อได้อย่างเงี้ยมันต้องเคี่ยวขนาดนั้นครับอย่างเช่นตอนงานวันนี้ก็ไปคุยกับพี่รีซอร์ตอนที่เขาไปฝึกอยู่ที่คริสตัลพาเลซอยู่ที่อังกฤษอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเด็กเขาแบบเคี่ยวกันทุกคน คือเขาต้องยอม อ่ะอย่างเช่นคุณชอบเตะบอลแต่คุณไม่ชอบเข้าฟิตเนสเข้ายิมอะไรเงี้ยมันก็จะขาดทักษะในด้านอื่นไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยรักจริงๆก็ต้องยอมทำในสิ่งที่ไม่ชอบด้วยแต่ว่าผมอะ ชอบแค่เตะบอลก็เลยหยุดแค่นั้นนะครับ
เออเออ
เอาเป็นออกกำลังกายพอ
นั่น ตอนนี้เป็นงานเป็นลักษณะแบบแต่แบบอดิเรกอย่างเงี้ย
ครับ ก็ จริงจังอยู่บางส่วนก็คือได้แข่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะจริงจังกว่าคนอื่นตรงที่ไม่ได้ เตะเล่นแล้วก็จบแต่ว่ามันมีผลคะแนนผลอะไรมาด้วย
แต่ part หนึ่งเราเป็นนักแสดงเราต้องระมัดระวังตัวไหมเพราะว่ามันกีฬามันอาจจะบาดเจ็บได้อะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้เป็นเรื่องของดวงแล้วกัน
เคยเจ็บหนักไหม
เคยแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนักแสดงก็คือเตะแล้ว ขาแบบพลิกเดินไม่ได้
ส่วนใหญ่เกี่ยวกับเอ็นเกี่ยวกับเข่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับใช่
แปลว่าช่วงนี้ก็ต้องระวังมากกว่าเมื่อก่อน
ก็ไม่ได้ระวังก็คือ
แค่โชคดีเฉย
ใช่แค่โชคดีที่เรา คือใครมาเตะเราล้มไว้ก่อนเลยนะเพราะว่ามันเป็นการ safe ที่สุด
ไม่รู้ว่าใครมาเตะเราเราเตะกลับ
ใช่คือเราล้มไว้ก่อนเลยได้ฟาวล์แล้วก็ถ้าเกิดเราไปฝืนต่อมันอาจจะเจ็บได้ครับ
อืม
ก็เลยเป็น way save ตัวเองในเรื่องนั้นแต่ว่าเรื่องการเตะเราเต็มที่
อืม เหมือนฝากชีวิตไว้กับดวงเลยอ่ะ
อะไรจะเกิดก็เกิดครับ
แต่จริงๆผู้จัดการอาจจะแบบวอเตะบอลน้อยลงเพราะว่าห่วงเรื่องร่างกายหรือเปล่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
ได้ผมแข็งแรงอยู่ครับแล้วก็แล้ว save ตัวเองอยู่ครับ
จริงๆวออยากแบบจริงจังไหมเพราะว่ามีนักแสดงหลายๆคนที่แบบเขามาร่วมเป็นแบบร่วม
ก็ผันตัวแบบ
เออรวมตัวกันเป็นทีม
สโมสรอะไรเงี้ย
โหคือตอนนี้เหรอน่าจะไม่มีอยากแต่ว่า
ถ้าเลือกได้อ่ะ
คือมันต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆนะฮะพวกเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ศักยภาพทางด้านร่างกายอะไรอย่างเงี้ยมันก็สดไม่เท่าวัยรุ่นแล้วอ่ะ
ก็เลยเอาเป็นงานอดิเรกแทน
ก็ ใช่ก็อาจจะเป็นจริงจังใน part ของแข่งที่ไม่ได้เป็นลีก
ใหญ่
ระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
อ่า
ๆอีกหนึ่งงานอดิเรก
ก็เลยเป็นรี เป็นรีแลกซ์
ครับ
ก็คือปั้นหม้อ
เนาะ
เป็นยังไงครับ
ปั้นหม้อมาเฮ้ย
ใช่ไหมปั้น
เออ
งานกีฬา
เออ
ยังไงครับ
มาปั้นหม้อได้ไง
เออ
เห็นแล้ว
ยังไงครับเรามายังไงครับอันนี้
ฮะก็คือจริงๆชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับชอบตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยแล้วก็เราก็เรียนออกแบบมาแล้วมันก็มีหลักสูตรในการเรียนนี้ด้วยแล้วก็เราก็คือเรียกได้ว่า ชอบ แบบ หลงเสน่ห์ทุกกระบวนการเป็นกระบวนการที่มันมีเสน่ห์แล้วก็เราทำแล้วเรารู้สึกว่า ทำแล้ว ไม่ได้อยากเป็นงานอดิเรกที่ทำคลายเครียดแต่ว่าอยากให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆในด้านนี้ก็
เอาจริงจังเลยเหรอ
ใช่ครับก็เป็นงานอดิเรกที่จริงจัง
นี่เราเซตที่บ้านไม่สำหรับพื้นมี
แต่ตอนแรกแต่ตอน
ใช่
พื้นที่แบบสร้าง
สร้างห้องขึ้นมาเลยนี่
ครับผมก็
แต่ก่อนหน้านี้เราปั้นเพื่อที่จะอะไรนะคลายเครียดหรือว่าไอ้นี่ใช่ไหมของเราอ่ะ
คือรู้สึกว่า มันเป็นงานที่ผมรู้สึกว่า มันพัฒนาได้ไม่รู้จบอะฮะงานปั้นอะมันคือตั้งแต่ เลือกดินเลือกการวิธีการปั้นขึ้นรูปมันก็เรียนรู้ได้ไม่สิ้นสุดแล้วครับ
อ่า อ่า
การ paint การเผายังไงให้มันได้ออกมาเอฟเฟกต์ที่มันแตกต่างอะไรเงี้ย
งั้น
คือมันเป็นการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดแล้วผมชอบในความไม่สิ้นสุดนั้นอ่ะ คือมันอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อย
เหมือนเราอยากทำงาน craft เลยเนาะ
ๆใช่ใช่ครับผมชอบ
อันนี้มีเตาเผาอยู่ที่บ้าน
มีครับมี
เออ
มีเรียบร้อย
ครบวงจรแล้ว
โอ้
ใช่ครับ
แล้วอย่างดงดินอะไรเงี้ยไปเลือกเอาที่ไหนมาอะไรเงี้ย
เหลือ ก็มีจาก พี่ๆส่งมาให้ด้วยครับใช่ส่งมาให้
จริงเหรอ
ตอนแรกก็จะเป็นของเสื้อผ้าเครื่องใช้เดี๋ยวนี้เขาส่งดินมาให้แล้ว ส่งดินมาให้ทดลอง
เรารู้ไหมว่าดินจังหวัดไหนมันโอเคกว่า
เออดินจังหวัดไหนจะดีหรือไม่ดี
เพราะมันเป็นสีอ่อนๆมันสีแบบว่า
ใช่ดินก็จะมีสูตรเฉพาะของเขาอีกที
มันต้องมาผสมอีกเหรอ
คือเราอะเริ่มผสมดินเองแล้ว
อ่า
ตรงแบบว่าเอาลักษณะของดินตัวนี้มันมีความนุ่มละเอียดแต่ว่าโครงสร้างมันอาจจะขึ้นได้ไม่แข็งแรงเราก็ต้องเอามาผสมกับดินที่มันหยาบอะไรเงี้ยเพื่อให้ได้โครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็มาเลือกสีทดลองใหม่ๆคือมันไม่รู้จบจริงๆฮะ
อ่าฮะ
เราอยู่ตรงนั้นได้ทั้งวันเลย
แล้วมันมีชิ้นงานไหนสักชิ้นที่ทำออกมาแล้วรู้สึกว่า the best บ้างไหมฮะ
มีชิ้นงานที่ลงไปแล้วก็เป็นชิ้นงานที่ เป็นทิชชู่ไม่ใช่
<laughs>
ไฟเป็นทิชชู่เหรอ
เป็นชิ้นงานที่ผมมาตั้งใจให้มันออกมาเป็นสีขาวดำก็คือเอาดินสองชนิดน่ะมาผสมกันแล้วพอปั้นขึ้นมาแล้วมันจะเป็นลาย แบบสลับกันนะฮะ แล้วคราวนี้เผามามันกลายเป็นสีขาวน้ำเงินเฉยเลย
อ๋อ
แล้วมันเกินความคาดหมายของเราไปเยอะแต่ว่ามันสีให้สีที่ชอบมากแล้วมันเกิน เป้าที่เราตั้งไว้มันอาจจะไม่ตรงเป้าเราแต่ว่ามันสวยอะฮะ
อันนี้คือสีมาจากธรรมชาติไม่ได้ใส่สีเลย
ใช่เราเชิงธรรมชาติไหมก็จริงๆแล้วสีมันเกิดจากธรรมชาติแหละครับแต่ว่าอันนี้มันก็เหมือนเกิดจากการที่เราคาดการณ์ไว้ว่ามันต้องเป็นสีเนี้ยแต่ว่าพอเผามาแล้วทำไมมันเป็นสีนี้เราก็หาคำตอบว่าเอ๊ะมันเกิดจากการเอาดินสีดำมาผสมหรือเปล่า กับน้ำตาลแล้วได้สีน้ำเงินเหรออะไรอย่างเงี้ยฮะก็
จริงๆพี่วอจะจริงจังแค่ไหนหมายถึงว่าจะแบบเปิดเป็น museum หรือว่าเปิดเป็นแบบว่านิทรรศการของเราเลย
ผม
ปั้นกันเถอะ
ปั้นแล้วประมูลไหม
เออหรือว่ามันมีคิดถึงขนาดนั้นปะเพราะเราก็
มีคือผมอยากจัดงาน
อ่า
มากๆครับ exhibition แต่ว่า คือด้วยความที่ทำอะไรหลายอย่างไม่ค่อยได้ว่ากลัวมันออกมาไม่ดีฮะก็เลยถ้าเกิดมันมีเวลาเยอะๆขนาดนั้นก็อาจจะลองไป part นี้ดู
จริงๆมันมีเยอะไหมในสต็อกที่เราปั้นแล้วเป็นแบบ
มีเยอะไหมเยอะเยอะครับแต่ว่ายังไม่พอที่จะ โชว์ได้คืองานไหนเราไม่ชอบเราก็ยังไม่พอจริงๆถ้าเกิดใจเรายังแบบว่ายังไม่พอที่จะโชว์แล้วตอนนี้ก็เริ่มทำตาปั๊มที่มันเป็นเชิงลายเซ็นตัวเองอะไร
อ่า อ๋อ
เป็นยังไงเป็นอะไรเป็นรูปเราหรือเป็นแบบ
เงี้ย ก็เป็นสัญลักษณ์ที่แทนตัวเองนะ
อ่า
ตอนนี้จานชามที่บ้านคือบ้านเองไหมหรือว่า
มีแก้ว
มีแก้วใช้แก้ว
กินกาแฟใช่
คู่แข่งกับชามตาเก่า
คนรอบตัวเห็นแล้วว่าไงบ้างอะบอก
อะไรนะครับ
คนรอบตัวเห็นแล้วว่าไงบ้าง
ชามตาวอ
ก็ขอนะแบบว่าอยากได้บ้างแล้วก็บอก character ตัวเองมาว่าชอบเป็นคนยังไงเป็นคน ชอบสีดำหรือเปล่ามันแบบว่า
อ่ะแล้วถ้าเป็นของวอลเองเป็น signature หรือลายเซ็นเรามันจะต้องเป็นแบบไหนถ้าจะต้องออกมาเป็นสิ่งที่เราปั้นนะ
กำลังค้นหาอยู่กำลังตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตายตัวว่าเราชอบรูปทรงยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค้นหาไปเรื่อยๆ
แต่พี่ชอบมุมในการตั้งกล้องถ่ายคลิปเพราะว่ามันดูแบบวิธีการปั้นดูแบบ
มันดูละเอียดดี
นอกจากดูดินที่ปั้นแล้วดูมือที่จับมันดูแบบเส้นเอ็นเลยอ่ะ
มันมีทริคไหมแบบ
เออมันเป็นยังไงบ้าง
ด้วยนิดนึง
คนเลยมองว่าคนบอกว่าดินขาวจังเลย
ที่เหลือบมองคือเหลือบมองแล้วว่า มันตัดไปหรือยังวะ ไม่งั้นเราปั้นอยู่มันถ้าเกิดเราโฟกัสอยู่ตรงเนี้ย
เออ
อ่า
โดยเฉพาะ
อ่า อ่า
แล้วพอมันถ้ากล้องมันตัดจริงๆอ่ะซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์เนี้ย
อ่า
เราต้องเริ่มใหม่
ผมปั้นฟรีเลยนะ
<laughs>
ก็เลยต้องแบบว่าแอบเหลือบมองเรื่อยๆว่า
ว่า ภาพมันยังถ่ายอยู่ไหม
เอ๊ะมันอัดหรือยัง
อ่า
หรือว่า
อ่า
แบบมันโฟกัสอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นกล้องแบบกล้องดิจิตอลที่ไม่รู้มันจะหลุดโฟกัสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆมันต้องเก่งขนาดไหนเพราะว่ามือเรามันค่อนข้างเก่งจนเป็นเส้นเอ็นเลยนะ
มันเป็นใช้แรงเยอะมากมันเป็นงานที่ใช้แรงเยอะมากๆครับแล้วก็ คือช่วงแรกที่เริ่มอ่ะหลายคนอาจจะคิดว่ามันยากมากๆเพราะว่าใช้แรงเท่าไหร่มันก็ไม่นิ่งสักทีแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆมันก็จะมี กล้ามเนื้อที่จับทริคแล้วว่ามันต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนอะไรเงี้ยมันก็จะเก่งแต่ส่วนนั้น
เรามีติดตามไหมพอคลิปมันลงไปแล้วคนมาติดตามตอนแรกโฟกัสดินไปมาโฟกัส
โฟกัสคนเออ
แขนกับ กล้ามของเรา
อ๋อหรือว่า ต่อไปถ่ายแต่ดินไป
อ๋อแล้วเราจะรู้ได้ไงเขา
<laughs> ไม่เห็นแล้ว
เอาเหรอไม่ได้ด้วยเหรอไม่ได้ด้วยเหรอ
จำนิ้วเขาจำนิ้วเราได้นิ้วเรา
อ๋อ
จริงๆมันมีส่วนไหมกับการที่พี่เก่งมากๆแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่ากล้ามแขนมันมาโดยปริยาย
จริงๆอันนั้นส่วนหลักเลยฮะก็คือผมใช้แรงไปกับการนวดดิน <laughs> การทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
เหมือนการออกกำลังกายเลยนะ
ไม่ใช่ผมก็เลย คือผมไม่ชอบเข้ายิมไม่ชอบเข้าอะไรเพราะว่าเข้าไปก็เล่นแต่โทรศัพท์แล้วก็ไม่ทำอะไร
อ้าว อ๋อคอนเทนต์เหรอถ่ายคอนเทนต์
แสดงว่าที่มี
ไม่ชอบออกกำลังกายครับ
เหรอ อ่า
แสดงว่าที่มีกล้ามทุกวันนี้เขาดินที่ปั้นใช่ไหม
เพราะปั้นหม้อ
ผมว่า 80%
แต่สีหน้าเราดูไม่เหนื่อยดูไม่แบบว่ามันไม่ยากสีหน้าเราดูแบบเฮ้ยหรอ
อ๋อจริงไหมเนี่ย
จริงก็ดูสีหน้าเราดูนิ่งเฉยมากรู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายๆงานสบาย
สมาธิ
มันต้องเป็นสมาธิมันต้องทำสมาธิอยู่ตรงนั้นนะถ้าเกิดแบบว่าเราวอกแวกมัน
อ่าใช่มันต้องมี
แต่หลังกล้องก็คือเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เวลาเราปั้นเนี่ยเรา
หลังกล้องก็คือเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ยังไงครับ
หมายถึงว่าก็เออเวลาไม่ได้ถ่ายอ่ะ
อ่า ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วเวลาปั้นในใจเราต้องคิดไปด้วยไหมว่ามันจะขึ้นเป็นรูปทรงไหนอะไรยังไงเราต้อง
ใช่ใช่เราต้องคิดไว้ล่วงหน้าแล้วก็คือมันเป็นการวางแผนตั้งแต่แรกครับถ้าเกิดเราไปผิดแผนอะโครงสร้าง มันจะไปตามแรงโน้มถ่วง เราก็ต้องรู้ว่าตรงไหนควรหนาควรเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงตรงไหนควรจะบางอะไรอย่างเงี้ยฮะ
รูปทรงไหนปั้นยากสุด
รูปทรงที่ปั้นยากที่สุดก็คือรูปทรงที่ ที่มันรับน้ำหนักได้ยากอะครับรูปทรงที่มันบานๆออกอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่า ฐานมันน้อย
แล้วยิ่งมันห่างจากศูนย์เท่าไหร่อะแรงที่มันดูดลงพื้นอะมันจะเยอะมากๆอะ
อืม
มีคนเคยขอซื้อไหม
เขามีประมูลนะ
เสนอราคา
นี่แต่ว่าผมยังไม่พร้อมขายผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดีขนาดนั้น
แค่เปิดขายแฟนคลับก็จองเต็มแล้วมั้ง
เขาเสนอราคามาเท่าไหร่ เขาเสนอราคามาเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
ฮะ 15 บาทผมก็เลยไม่ขาย
อุ้ย
ใคร ยกมือมาใคร15 บาท ตรงนี้ให้16
ไม่ใช่ก็มีแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งราคาอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราพร้อมก่อน
อ่าที่เสร็จพอเสร็จแล้วเราจะต่อยอดหรือต้องไปเรียนเพิ่มมาสำหรับเราอ่ะหรือต้องไปเรียน
ครับ ผมไม่อยากเรียนนะถ้ามีเวลาผมไม่อยากเรียนมากๆอะ
อธิบายพี่ฟังหน่อยตรงถ้ามันต้องไปเรียนเพิ่มมันจะต้องมีคอร์สแบบไหนจริงจังแค่ไหนสำหรับที่เราศึกษามา
คือ จริงๆอะผมผ่านการเรียนนี่แบบ
เออใช่เราเรียน
ขึ้นดอยไป2 เดือนอาทิตย์แรกได้กวาดไม้อะไรเงี้ย
เจอ อืม
คือมันต้องอาจจะต้องไปหลุดไปเรียน part อย่างนั้นแล้วไม่ใช่คอร์สที่แบบว่าเรียนพื้นฐานอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องไปฝึกกับอาจารย์สักท่านหนึ่งใช่ใช่ใช่ครับ
ก็คือ advance ขึ้นไปหน่อย อืม
ก็เราอาจจะได้สูตรเคลือบหรือสูตรดิน
เออใช่
มาอย่างนั้นคือเป็นการไปขโมยสูตรแหละตอนนี้ไม่ใช่การที่แบบว่า
อืม
มาปั้นพื้นฐาน
ไม่ถามถ้างานอดิเรกไปสู่เป็นธุรกิจมันทำได้ไหมถ้าใน part เนี่ยที่เรามองว่าเพราะมันดูจริงจังขึ้นทุกวัน
ทำได้แต่รู้สึกว่าไม่ได้อยากทำไม่ได้อยากทำให้มันเป็นธุรกิจอยากทำเพราะว่าอยากทำเฉยๆใช่ใช่คือเรื่องเซรามิกอะผมไม่อยากทำเป็นเชิงธุรกิจเลยผมอยากทำ
อ๋อเดี๋ยวมันกดดันอีกถ้าเป็นธุรกิจ
วอแล้วถ้าสมมติเขาเป็นแบบวิทยากรรับป่ะ
ไม่อยาก ฮะ
วิทยากร
ตอนนี้เหรอ คิดว่าผมทำได้ไหมคือพวกผมรู้ ผมรู้สึกว่าผมพูดเรื่องนี้ผม
ตาม
พูดไปเรื่อยๆแล้วมันก็ลึกบางทีอาจจะไม่มีใครเข้าใจศัพท์ที่ผมพูดก็ได้นะ
เฮ้ยถ้าเขากับคุณเขาก็ต้อง
แต่ว่า
อันนั้นนักกีฬา
รู้ว่าแบบพื้นฐาน
อันนั้นกรมพละ
อาจจะได้อาจ จะลอง
แต่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือหลายหลายงานอดิเรกของเราอ่ะหลายคนบอกว่ายกให้เป็นพ่อหนุ่ม taste ดีเป็นแบบ boyfriend อะไรนะ boyfriend material
อ๋อ ไอปั้นเหรอครับ
ใช่แบบการตกปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอ๋อมันก็เป็นกีฬาเอ้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบอ่ะ ก็เลยก็รู้สึกดีที่มีคนมาชอบในสิ่งที่เราไม่ได้ ฝืนที่จะเป็นหรือว่า ไม่ได้พยายามอะไรคือเราชอบแค่นี้ แต่ว่าก็จะดีถ้าเกิดคุณชอบทำงานบ้านนะความสะอาดบ้านด้วยนะครับมันก็จะดีมากๆตามหาแม่บ้านที่จริงใจ
อันนี้คือตามหา
อ๋อแสดงว่าคุณทำแล้วคุณไม่ได้เก็บ
เก็บ เอาเชื่อไหมคือผมอะไม่ชอบทำงานบ้านมากๆเลยแต่สำหรับเซรามิกอะผมรู้สึกว่ามีเสี้ยวหนึ่งที่ผมชอบ ทำความสะอาดเครื่องปั้นแล้วก็ชอบเก็บดินชอบเช็ดอะไรอย่างเงี้ย ทำไมมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าชอบไป ทุกส่วนของการทำอะ
อ่ะไปอีกเรื่องครับ
พี่ขอเรื่องของเรา มันยังขึ้นติดเทรนด์อยู่ที่ว่าเราไปเจอพี่มะเดี่ยวอยากพูดถึงพี่มะเดี่ยวที่ออกรายการ
ทำกำแพง
เออเราเข้ากำแพงวันเราเจอกันเลย หลายคนยังชื่นชมว่าเอ้ยเป็นพี่น้องที่ดูแบบน่ารักกันดีอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆก่อนไปอ่ะคือผมตั้งเป้าไว้ว่าผมต้องตอบให้ถูก
อ่า
ไล่ list หาว่าผมเคยทำงานกับใครเคยเจอกันไหมเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการอาจจะเป็นพ่อแม่ผมหรือ <laughs> เป็นใครก็ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอไปไกลไปไกลมากเลยนะ
อ๋อใช่ก็สืบเลยแบบว่าเฮ้ยวันนี้แม่อยู่บ้านไหมอ๋ออยู่แสดงว่าไม่ใช่แม่แล้ว
อ่า
แม่จะมาหลอก
ถ้าแม่โกหกอะทำไงอ่ะเออ
ผมก็จะเดาได้ไงแม่แบบว่า
อ่า
ไม่มีพี่มาเดี่ยวในหัวเลย
เออ
ไม่มีเลยครับ ก็ทำกันแรงเกินก็
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ไหมตอนเอาจริง
เซอร์ไพรส์มากๆครับก็คือเซอร์ไพรส์มากๆแต่ว่าเห็นก็ดีใจเพราะว่าเราก็พอเสร็จงานแล้วเขาก็ น่าจะไปมาเชียงใหม่กรุงเทพก็อยู่กับการตัดต่อแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเขา ก็ยังรอนัดเลี้ยงปิดกองกันอยู่
ให้บอกว่าความรู้สึกของเรากับพี่เดี่ยวคือมันเป็นการที่แบบ
ครับผม
ในอดีตอ่ะก็คือเหมือนแบบเป็นคนนำพาที่จะพาเราอยู่ในทุกวันนี้เป็นแบบ เรารู้สึกยังไง
ผมรู้สึกว่าใช่เพราะว่าช่วงแรกๆก็คือพี่มาเดี่ยวนี่แหละที่ให้โอกาสตอนเราไป แสดงมนต์ฮักทรานซิสเตอร์ใช่ ก็รู้สึกว่าเขา พอไปกองนั้นอ่ะคือเราได้ความรู้อะไรหลายอย่างเลยได้มุมมองได้ทัศนคติหลายอย่างก็ขอบคุณที่แบบให้โอกาสในครั้งนั้นแล้วก็อาจจะมาหล่อหลอมเป็นเราในวันนี้ด้วยเพราะว่าผมว่าส่วนนั้นเป็นหลักๆเลยก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสวันนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมาก
จนมีวอวันนี้เนาะ
ในการออกกองในการอะไรคือมันผมเริ่มตอนนั้นผมใหม่มากๆเลย
สนิทกันขนาดไหน
ผมใหม่มาก สนิทกันขนาดไหน ก็ทำงานก็คุยกันเล่นสนิททั่วไปแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าใน part ของการทำงานเขาจะจริงจังมากๆแล้วเรารู้สึกว่า เราต้องเต็มที่กับมันอ่ะ คือมันต้องเต็มที่จริงๆเพราะว่า เขาดุมากนะเวลา part ในการทำงานอ่ะ
เออใช่ใช่หลายคนบอกว่าพี่เดี่ยวเวลาทำงาน คือจะอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่จริงจริงจริงจังแล้วเราก็พาให้ทีมงานพาให้นักแสดงอ่ะเต็มที่ไปด้วยแล้วรู้สึกว่ามันออกมาดีมากๆค่ะแล้วผมชอบ
ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ร่วมงานกันอีก
ใน part นี้มาก ได้เลยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาเป็นผู้กำกับที่มีพล็อตที่แปลกใหม่มากๆเป็นคนที่ทำการบ้านในพล็อตเรื่องอ่ะดีมากๆแล้วก็ เรื่องรายละเอียดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ดีดีแล้วก็เป็นแต่ละพล็อตที่เขามาเสนอมันเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆ
สุดท้ายมีผลงานอะไรฝากกันที่เลยตอนนี้
อัปเดตหน่อยสำหรับปีนี้เนาะ
ก็ฝากหนังเลยครับตาคีเจเนซิสนะครับก็ในโรงน่าจะกำหนดฉายมาแล้วช่วง อนกันยาครับ
กันยา
ใช่เดือนกันยาปีนี้ครับ ใช่ครับก็สามารถดูได้ที่โรงภาพยนตร์ครับแล้วก็ ราคาเดอะซาลอนนะครับซีรีส์ที่จะ on น่าจะช่วงเมษายนนี้มั้งแล้วก็กำลังจะถ่ายทำในอนาคตครับ Jack and Joker นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็ ทางพี่ๆทีมงานน้องๆก็ตั้งใจทำ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการเวิร์กช็อปนะครับก็ รอติดตามได้
จ้า
ครับ
โอเค
Welcome to Star Society.